บางป้ายายบนงมบักหอยได้บักหลายหนึ่ง งมบักหอยเอาไว้ทักต้มกินกับตำบักหงมื้ออื่นพี่น้องหอยจูบ มาบ้านพญาอานบ่อึดแนวกินดอก เดี๋ยวสิไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอีหยังพูนเพิ่น เก็บบักทัน ตาอานกับยายดีนอนแล้ว เบิดบ่อยากเมื่อใดยายบนออกมาพี่ละนอกทงนอกทงพุ่น ไก่กะ แซวแซวอยู่ บ่อกบฟาร์มกบเล่าพี่น้อง เบิ่ง หมากอันนี้กะ หมากมังคุด หมากระมุด เก็บบักท่านไปขายแล้วพี่น้องเก็บบักท่านไปขายแล้ว เช้านี่ก็กระมังหนึ่งกระถังหนึ่ง เอาทั้งเก็บทั้งกินน่ะขี้แตกซะเนาะผู้เก็บนี่เนาะ
ทายก็จิตแต่ว่า
ทั้งเก็บทั้งกิน
แบบนี้ว่ะ ขึ้นกิน กินทั้งเก็บ หมดทั้งกินทั้งเก็บ
ทั้งกินทั้งเก็บ ส่วนเร็วได้ก็ขี้แตกขี้แตนไม่ไหวนะ
พร้ อมกินได้เลย
พี่น้อง
ท่านบริฉีดยา กินเครื่องนึง
ไร้สาร
ไร้สารพิษ กิน
หวาน
ได้เครื่องนึงกินเครื่องนึง เก็บเครื่องกิน เฮ็ดเองกินเอง
โอ้ย
เดี๋ยวกินกระกายไม่ทันแล้ว
โอ้ยมันน้ำมันย้อนแสง
สะท้อนแสง
ปีนี้บ่ดกปันปีกายนะปีกายฮะทาเอ้ย
ปีกายดกแท้
เยี่ยมยบยบ
ปีกายมันเป็นเทียเดียวปีนี้มันเป็นหลายเทียดกยุ่นล่ะแค่มันเป็นหลายเทียหลายรุ่น
เนี่ยนอนมาขั้น
กระดกกระทุกี้กันแหละก็ปีกายยังไงได้ ว่ามัน เป็น
เนื้อบักท่านตรงมงองมงเองเมงดู
หลายรุ่นมันเอากินหลายพูด
พี่น้อง เนี่ยมันล้นเต็มขีดดินดู เดี๋ยวบนเก็บกินน้อยโลนนะ เอามองแม่งอยู่ ปีนี้มันมาใครดกปีนี้ ต้องหันมางุ้มหอยละ เดี๋ยวเครื่องกับคุ มันมางุ้มหอยละเก็บหอย พี่น้อง เก็บกินข้าวตุ่น
ต้นไปเลยเอาต้นไปเลย ต้องลากยาก
งาม พอจะฟังคนเดียวคือบ่ไปเก็บยัง
จักแล้วไปฟังคุยกันซื้อหรอวะ
บ่นี่แม่แถวนี่แม่ เจ้าไปป้ากล้วยนี่แม่
โอ้คุยกันแล้ว
บ่ได้ไม่เย็ดแตวบอก สั่งมาว่าให้ ตัดใบตองไปน้ำเนี่ยฮะ ตัดใบตองใส่งานบุญมือ วันที่12ไหม
ไหน
เอาบุญปู่จันทร์เด้ บ่ได้ดอกพี่น้องยายบนเจ็บนี่ขี้แตกแท้ๆ ขี้แตกข้าสวนแท้
เก็บไปกิน
ๆเก็บทั้งกิน
โอ้ยบ่ได้ติ เห็นมันก็ กินทุกวัน
สุดยอดสุดยอด น้อยองค์มงเองเองดู พี่น้อง อยู่แบบพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกเอาเฮ็ดเอา
กินเอา
กินเอาอยากได้หยังเฮ็ดเอา ว่าแตะบ่ค้าน
กิน
มืออยู่อึดกิน
ทุกหลายอย่าง แก้แบบสมทุกอย่าง
โอ้ยอิ่มแล้วมัน โอ้ยน้ำกองหัว น้ำบางท่านกองหัวพี่น้อง
ลงมาเป็นคือเด็ก แก้มาเลย
ก็ดูขบๆ อืม อืม
นี่ซอยลงไป
ว้าย โอ้โหมันเรื่องมันนะ องมงเองเม่งอยู่
นี่เป็นเครื่องเยอะ น้องซอยลงเอา
อืม อืมมาพี่น้อง
มีเสี
นอนปกปิกปกปิก
ยงรวนตี
อืม เสียงนกกับพ่อนก โอ้บรรยากาศดีครับ
นกเอี้ยง
ว่าตกใส่หัวกันแล้ว มันเป็นบักท่านสามรสเด้
เออ
เนาะ
สามรสเนี่ย
ท่านสามรส อมเปรี้ยวอมหวานไม่แซ่บอีหลีว่ะ
เปรี้ยวหวานน้อยๆ มันก็จืดก็ยังท่าน อันนั้นเขาเด็กเขียวๆดิ มันนั่น
อันนั้นบักท่านใหญ่นะ
ท่านเขียวท่านแอปเปิลเขาเลย
ท่านเขียวแอปเปิลนะ
ท่านแอปเปิล
เป็นบักท่านหน่อย
มาหมดนกมากินเสืออยู่
น้องมาย่างคน
หิวเด้
โอ้ย ตายเลยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้มันเขียว นวลมันดีละบื้อละบื้อละ สวยอ่ะ
ไปไกลเดินขับเกลือ ครับขี้ดินอยู่ บ่แม่งนะไปไกลนะ
มันแม่มันผลมาทีเดียวมัน ได้ผลทีเดียวเลยก็ได้ฉีดยาทำพิการนี่ก็ได้
ไอ้ขีดฮอร์โมนเนี่ยมันบำรุง ไอ้บ่อันนั้น
แม่งคัก แม่งที่แม่งคัก
นั่นบ่ โอ้ย ตายตายตายคันบ่ออกจากป่าบ่แล้วดอกเด้อ
มาจากท่านมันก็มาจากกัน นั่นเนาะ นอนนั่นนี่แม่ นอนนั่นน่ะ
<coughs> โอ้ย <coughs> กินจนหอดสมัครอันนี้ โอ้ย ไป
มือเดียวได้ผลเลย
ตายแล้วสมัครบักท่านละมัน <coughs> มันแซ่บเด้อล่ะเนาะสมพ่อเขาเจ้าซื้อดอก
แปลกว่ะ
อมเปรี้ยวอมหวาน เสียดายแต่มันอยากมีแมงแน่ เบิ่งดูพี่น้อง
แม่งแน่เอาบังฉีดยา
ปีนี้คุณตาอ่านคุณยายดีบ่ไหวแล้ว หาเจ็บหาต่อยบ่ไหวแล้วผู้เฒ่าแต่แรกแก่ชรา มาแล้วก็โอ้ยโอ้ย ปวดหลังปวดเอวแห้งหนาหนาวมีแต่อีโตนสัตว์ ยามเช้าลุกยาก
ขี้ปัวแล้วเว้ย
จากนั้นก็ตรงดิ่งออกมา แล้วก็พักเดี๋ยวมี ได้ปูได้ปลา
มันชิมได้เนี่ย
บักฮุ่งบักหอย บ่อึดบ่อยาก โอ้ย ไปแล้วแดดลมล้มตกไปห้องคาราโอเกะกันเด้อ
นี่
โอ้ย ตายตายตายสมัคร โอ้ยปลากระบอนโบะโบะอยู่พี่น้อง เอาซ้ำนี่ละพามาส้มธรรมศาสตร์บรรยากาศบ้านๆบรรยากาศดีดีอยู่ทงหน้าตาหน้าตาอ่าน หมักตุงหมักทันก็มีแต่หน่วยงามๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆสุดยอด สวรรค์บ้านนา ใส่ละขวมไปทางไหนล่ะใส่ละสองย้ายนั่นอยู่ทางไหนวะ อุ้ย พี่น้องมึงหน่วยบักทัน คักแน่